สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโดราเอมอนนะคะตัวต่ออาชีพในฝันนะคะ ลุ้นสะสมให้ครบ2ลายค่ะ เราจะมาดูว่าเราได้อาชีพอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามันมีอาชีพให้ดูนะคะ อันแรกนะคะเป็นคุณหมอค่ะ เอ้ยเข้าไปนะคะเป็น นักบินค่ะ อันที่สองนะคะ นี่นะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่นักศิลปะนะคะ ศิลปินเนาะ ศิลปินวาดรูป อันนี้เชฟ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะนะ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะอันเนี้ย แล้วก็อันนี้นะคะ นักบินอวกาศค่ะ แล้วก็คุณหมอ อันนี้ผู้กำกับค่ะ อันนี้ เขาเรียกว่าทหารเนาะ ทหารหรือว่านักดับเพลิงหรือเปล่าแป๊บนึง ค่ะ นักดับเพลิงเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นคนขับจากขับ เขาเรียกว่า ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ เหมือนวินอะค่ะ อันนี้นักดนตรีนะคะ ซึ่งเราก็ได้ไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ เรากินโจ๊ก วันนี้ก็กินโจ๊กอีก ซึ่งขาตั้งโต๊ะก็คือ ขาตั้งกล้องก็คือโจ๊กเหมือนกันค่ะ อันนี้ teacher ค่ะ แล้วก็อันนี้นักฟุตบอลค่ะ ซึ่งอันนี้เราอยากได้มากเลย ผู้กำกับนะ ก็นี่นะ อันที่7นะคะ นี่นะ ก็ ซึ่งมัน แปลกประหลาดมาก นะคะ ก็อันนี้คืออันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้คือพ่อโนบินะคะ คุณโนบิ นะคะ นี้ซูนิโอะเนาะ อันนี้พ่อของโนบิตะ ไม่ทราบชื่อนะคะ น่าจะชื่อว่าโนบิเนาะ ไม่รู้นะ น่าจะชื่อเนี้ยมั้ง แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นโดเรมอนผู้กำกับ แล้วก็ อันนี้เป็น กล้องค่ะ กล้องถ่ายเนาะ ไปดูอันต่อไป อันนี้เป็นฐานค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะมีอยู่ให้ประมาณ4แผ่นเนาะ อันแรกจะเป็นแผ่นกระดาษ อันที่2แผ่นอันนี้ แล้วก็อันที่3แผ่นตัวตั้ง แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นนี้เนาะ ก็อันนี้คือ เขาเรียกว่าลำโพงนะคะ อันเนี้ย แล้วก็ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดเสียงเบาแล้วก็ได้ยินเสียงแทรกซ้อนนะคะ อันนี้เป็นฉากหลัง ค่ะแล้วมาต่อ ฉากหลังก็ต้องใส่ด้านหลังอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเรียกว่าชื่อหลักฉากหลัง นะคะ ก็แล้วก็มาใส่ คุณพ่อค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่ตัวตั้งกล้องกัน อยู่ตรงไหนอะตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้เนาะ นี่นะคะเราลืมดูด้านหน้าเนาะ นี่อย่างนี้ ก็ลำบากลำบนเหมือนกันนะเนี่ยถ่ายด้วยทำด้วยเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเราได้ซื้ออีกเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกนะคะ เรายังไม่ถึง2ยังไม่ถึง12อันเลย แม้แต่3อัน5อันก็ยังไม่ถึงอะนะได้แค่2อันอยู่เลยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ เมื่อเช้านี้ก็กินข้าวที่บ้าน นะคะ
มาเที่ยวกินบ้าน กินข้าวที่บ้าน มาเที่ยวกินข้าวที่โรงเรียน ต้องเป็นโนบิตะกับนี่มันเป็นซูนิโอ
อ้าวล่ะหลุดหมดแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรนะคะค่ะเดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนนะคะ ก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอไปอยู่ที่สว่างๆนะคะ ก็นี่นะ แป๊บหนึ่ง นี่ นะคะก็ เล็กมากเลยจิ๋วอ่ะอันนี้คือซูนิโอะนะคะ สวัสดีครับผมเป็นคนถือไม้นะครับ นี่ก็คือสวัสดีครับผมชื่อโนบิครับ อาจจะชื่อผิดหน่อยนะคะ สวัสดีครับผมชื่อโดเรมอนผมเป็นผู้กำกับนะครับผมกำลังเคร่งเครียดมากเลย อันนี้เป็นกล้องนะคะอันนี้คือลำโพง ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตาคานอค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าไม่ดียังไงขออภัยด้วยนะบ๊ายบาย